ครับ สวัสดีครับ ผมเควินนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ A Watch of a Day อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ คุณไพรัตน์ก็ให้นาฬิกา Pilot นะครับจาก AliExpress Store นะครับ ภายใต้แบรนด์ ADDIESDIVE นะครับ มาให้ผมรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ นาฬิกาในลักษณะที่เป็นนาฬิกา Pilot นาฬิกา Arm Military หรือนาฬิกาที่อยู่ในลักษณะที่เป็น field เนี่ยครับ จุดเด่นก็คือว่าจะต้องทนทานนะครับและเห็นได้ชัดนะครับ แต่ก็จะไม่ใหญ่โตจนเกินไปนัก เพราะว่าจะต้องพกพา อาจจะต้องมีการ นายทหารทั้งหลายเนี่ยจะต้องมีการพกพาเครื่องไม้เครื่องมือจำนวนมากดังนั้นจะเน้นที่กระทัดรัดแต่ต้องทนทานนะครับ แต่ว่า Aviation เนี่ยจะมีลักษณะและมีจุด 2 จุดอยู่ด้านบนนะครับ เป็นตัว guideline ให้มองเห็นได้ง่ายนะครับ เพียงแค่พลิกแขนมาเล็กน้อยก็สามารถมองเห็นนะครับ ครับมารู้จักกับ ADDIESDIVE ที่ AliExpress เว็บไซต์กันครับ ครับและนี่ก็คือ ADDIESDIVE Store นะครับบน AliExpress นะครับ สินค้าบน AliExpress เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสินค้าที่เน้นราคาที่จับต้องได้ดังนั้น ผลิตภัณฑ์ที่อยู่บนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น homage ส่วนใหญ่นะครับ แต่แต่ละยี่ห้อก็มีคุณภาพที่แตกต่างกัน เมื่อครั้งที่แล้วเราได้พบกับซานมาตินซึ่งถือว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในการผลิตที่ดีมากๆนะครับ ADDIESDIVE เนี่ยก็ลองลงมานะครับ ก็แน่นอนครับราคาก็ ต่ำลงมาอีกเล็กน้อยนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ จะเห็นว่า ADDIESDIVE เนี่ยชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาเป็น Dive Watch นะครับก็บนหน้าจอนี้เราก็จะเห็นSubmariner นะครับ เราจะเห็น Tuna นะครับ แล้วเราก็จะเห็น เลื่อนลงมาเราก็จะเห็นนาฬิกาที่เป็นคล้ายๆ Doxa นะครับ แต่เป็นหน้าปัดแบบ Seiko 62 MAS นะครับ มีนาฬิกา Victorinox นะครับ มี Plug นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยก็จะมีนาฬิกาบลอนซึ่งอันนี้จะว่าไปก็มีความใกล้เคียงกับ ของทาง 50 Fathom แต่ว่าเป็นบนเคสบรอนซ์นะครับ เหมือนกับ ซานมาตินนะฮะครับก็แต่ว่าที่เราจะดูกันวันนี้คือ ADDIESDIVE ที่เป็นนาฬิกา Pilot ตัวนี้นะครับ มีทั้งให้เลือกที่เป็นทั้งสายหนัง แล้วก็มีให้เลือกที่เป็นสาย bezel-less นะครับ เป็นแบบ five link นะครับผมครับเราเข้ามาดูตัวนี้กันนะฮะก็ มีทั้งหมด 3 สีครับ มีสีดำ สีน้ำเงิน และสีเขียว แต่วันนี้ที่เราจะมาเปิดดูกันให้เห็นชัดๆ ก็คือตัวหน้าสีฟ้าเนี่ยนะครับ เพราะสีฟ้าตัวนี้จะมีคุณลักษณะที่มีหน้าปัดเป็นแบบ Sunburst ที่คุณไพรัตน์ชอบมากๆนะครับ ก็ส่วนตัวอื่นก็จะเป็น Matte นะครับ ก็ตัวนี้จุดเด่นนะครับทั้งสองเรือนเรือนที่แล้วก็เป็น movement ก็คือ NH35 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น movement ที่เป็น NH35 เช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะแค่นี้เองนะครับ ก็ใช้ movement ญี่ปุ่นอย่างดีนะครับ ในขณะที่ sizing คือ 49 มิลนะครับ ความหนาแค่ 12 ดังนั้นนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ไปทำงานได้แน่ๆนะครับ ครับ เมื่อได้รู้จักเว็บไซต์ของ ADDIESDIVE แล้วนะครับ ก็อย่ารอช้าครับ เรามาเปิดกล้องนะฮะ แล้วเรามาดูกันชัดๆครับ ว่า ADDIESDIVE Pilot หน้าน้ำเงินตัวนี้สวยแค่ไหนครับ ครับและนี่คือเคสของ ADDIESDIVE นะครับ ก็มีลักษณะคล้ายเคียงกันนะครับของ Aliexpress นะครับ ของยี่ห้อ ADDIESDIVE หรือยี่ห้อ San Martin ก็จะมีลักษณะต่างกันแค่เพียงแค่ว่าติดสติ๊กเกอร์นะครับ ADDIESDIVE เท่านั้นเองนะครับ กล่องก็เป็นกล่องที่พลาสติกที่แข็งแรงนะครับ ก็มีล็อกทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับก็ถ้าถือว่าในแง่ของการพกเพื่อเดินทางนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับสินค้าถ้าเกิดส่งอย่างนี้มาจากประเทศจีนจะถึงบ้านเราจะถึงมือเราเนี่ยก็เชื่อได้ว่าจะได้ปลอดภัยนะครับ ไม่มีร่องรอยแน่นอนนะครับ เรามาเปิดกันดูนะฮะก็เป็นคลิกนะครับ แข็งแรงครับผมอาจจะไม่ได้ว่าเนี้ยบอะไรมากนะครับจะเห็นได้ว่าด้านหน้านี่ความจบของพลาสติกก็ไม่ได้ว่าดีนะครับ แต่ว่าในแง่ของการใช้งานผมว่าดีมากเลยนะครับ เปิดออกมานะครับก็เป็นฟองน้ำทางด้านบนและด้านล่างนะครับนาฬิกาก็ใส่มากับพลาสติกแบบนี้นะครับครับ ก็จะมาเปิดกันนะฮะจริงๆถ้าเกิดว่ามาใหม่ๆ ก็จะมีการติดพลาสติกป้องกันมาอย่างดีนะอันนี้เนื่องจากอันนี้นาฬิกานี้คุณไพรัตน์ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ติดพลาสติกไว้นะครับ มีการตัดสายแล้วด้วยนะครับ สายนี่ก็คือสายที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ สายนี้นะครับ ตอนนี้ผมจัดเป็นไซส์ของผมนะครับขนาดของผมอยู่ที่ 7.5 นะครับ ถ้าวัดจากตัวนี้เพิ่มเติมนี่ครับ ผมเชื่อว่านาฬิกาตัวนี้สายที่ให้มาเนี่ยสามารถจะยาวถึงขนาดที่เรียกว่าคนที่มีข้อแขนถึงขนาด 8 นิ้วครึ่งก็ใส่ได้นะครับ สายนี่ยาวมาเหลือเฟือเลยครับ ครับแน่นอนครับก็มี Addy Tag นะครับ Price Tag นะครับแล้วก็มีใบรับประกันของ ADDIESDIVE นะครับใหม่นี่นะใหม่ขนาดยังไม่เคยแกะเลยนะฮะครับแล้วก็คู่มือของ ADDIESDIVE นะครับเซินเจิ้นนะครับมิงโยเทคโนโลยีครับผมมิงโยเทคโนโลยีนะครับครับก็เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกับนาฬิกา ADDIESDIVE Pilot ตัวนี้กันครับ นี่ครับนาฬิกา ADDIESDIVE นะครับ ก็จะทำให้เห็นหน้าปัดชัดเจนนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ Sunburst นะครับ สวยมากนะครับ reflect กับแสงของที่ผมใช้ในการถ่ายกล้องนี้นะครับ reflect สวยงามมากนะครับเดี๋ยวขอให้ดูนะว่ามัน มีการเปลี่ยนมุมไปเปลี่ยนมุมมาตลอด การ ถ่ายนะครับ Legibility ของตัวเข็มกับตัวเลขก็ดีพอสมควรนะครับ ก็มี lume นะครับทั้งที่ จุดนะครับ แล้วก็ที่ตัว เข็มนะครับ แต่จะมีเฉพาะเข็มชั่วโมงและก็เข็มนาทีนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุให้เดี๋ยวเราจะ ถ่าย lume ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะมองเห็นกัน ได้แค่ไหนนะครับ ก็หน้าปัดก็มีความเป็น aviation นะครับ โดยสังเกตจากที่ 12 นาฬิกานะครับ จะมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมชี้ขึ้นนะครับ ไม่เหมือนกับ diver นะครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมชี้ลงนะฮะ ก็ชี้ออกไปจากตัว center ของตัวนาฬิกานะครับ แล้วก็มีจุด 2 จุดอยู่ที่ปลายสามเหลี่ยมบนนะครับ เขาว่ากันว่าถ้ามอง ซึ่งจากนักบินเนี่ยครับไม่มีเวลาในการสังเกตอะไรมากมายนะครับ เขาสามารถจะใช้ไอ้จุด 2 จุดกับสามเหลี่ยมตัวนี้ครับ ใช้ในการ point direction แล้วก็ ใช้ในการดู horizon บนท้องฟ้า หรือว่าเรียกอะไรฮะ เส้นบนเส้นกลางโลกฮะแบ่งระหว่างโลกกับท้องฟ้านะครับ ออกจากกันด้วยการใช้จุดเหล่านี้ในการช่วยดูนะครับ ก็มีความชัดเจนนะครับ ก็ขนาดของเรือนก็ 39 มิลนะครับ ก็เป็นขนาดที่เหมาะสำหรับที่จะใส่ กับนักบินแล้วก็ ทหารนะครับ ที่ไม่ต้องการอะไรที่มีใหญ่โตเกินไป แล้วก็มีน้ำหนักมากนะครับ ตัวนี้ก็สบายๆนะครับ จุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตมากๆก็คือ Curve End ตัวนี้นะครับ ก็ ออกแตกต่างจากตัว ที่แล้วนะครับ ตัว Submarine ที่เมื่อกี้ที่เราให้ดูไปเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 5 link นะครับ ซึ่งข้อดีคือใส่สบายมากนะครับ flexible เข้ากับตัว เข้าแขนเป็นอย่างดีนะครับ แล้วตัว curve end ในตัวนี้ครับเป็น female ที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะ ก็คือเห็นนะครับมันเป็นออกมาเป็นตัวประสานกับตัวสายด้วยเป็นตัวเมียนะครับ ตัวผู้ก็สวมเข้าไปนะครับ ก็ จะมีข้อเสียก็คือตรงนี้แหละครับ คือจริงๆ ข้อดีคือการอย่างนี้ทำให้การโค้งลงของนาฬิกาเนี่ยโค้งได้ดีมากนะครับทำให้คนข้อแขนเล็กก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่คราวนี้ปัญหามันก็คือว่าการออกแบบความลึกของตัวนี้ครับออกแบบมาไม่ค่อยดีๆเท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้ว่า ถ้าเรามองตรงนี้ดีๆเนี่ยตรง lug กับตัวลิงก์ตัวแรกเนี่ยครับ มีโอกาสที่จะชนกันครับเนี่ยมีโอกาสถ้าเราดันขึ้นดันลงเนี่ยครับ เราจะรู้สึกแล้วมันขัดกัน เนี่ยฮะ ครับมันชนกัน กับตัว ลักนะครับ ก็ถือว่าเป็นการผิดเล็กๆน้อยๆของการออกแบบทั้งที่จริงๆแล้วออกแบบตรงนี้มาดีมากเลยนะครับสายก็มีความแข็งแรงสวยงามดีมากนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการบรัชอย่างเดียวนะครับแต่ก็ด้านข้างก็มีการปัดเงานะครับเพื่อเพิ่มความหรูหรานะครับจากตรงนี้มาเห็นไหมบรัชแล้วก็มาเป็นขัดเงานะครับ ครับก็ ในขณะที่ตัว clasp เนี่ยครับก็ผมว่า clasp ตรงนี้ก็ ดูบอบบางนิดหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับตัวซานมาตินตัวนั้นนะครับ ก็เรามาดูกันครับเห็นไหมเป็น 3/4 เหมือนกันแต่ว่าตัวเนื้อเหล็กเนี่ยครับบางผิดกันเยอะเลยนะครับ ก็เอาง่ายว่าความเนียนผิดกันนะครับ แล้วก็ขนาดของตัว clasp ตัวนี้ก็สั้นมากสั้นมากนะครับทำให้เห็นว่า ตัวบานพับที่อยู่ด้านในนี่จะต้องเลยออกมาถึงตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับด้านในก็ต้องเลยออกมาก็เลยเป็นสาเหตุให้ตัวนี้แทนที่ถ้าเกิดว่าการออกแบบดีๆบานพับเนี่ยควรจะจบพอดีกับความยาวของคลาสเนี่ยก็จะทำให้เวลาบางคนแขนเล็กเวลาใส่เนี่ยมันจะไม่เกิดการดันแบบนี้นะฮะ ก็จะสามารถทำให้ตัวโค้งเนี่ยครับโค้งรับกับข้อแขนได้ในกรณีคนที่แขนเล็ก นะครับ นะฮะ แล้วก็ปิด double lock ตรงนี้ลงไป เช่นเดียวกันครับก็เป็นเหล็กที่ค่อนข้างบางนะครับ ก็อันนี้ก็ขอในมุมของราคานะครับก็ต้องยอมรับว่าราคาถูกกว่าซานมาตินถึงครึ่งๆนะฮะ ก็คงได้ คุณภาพประมาณนี้นะฮะ ครับแล้วก็จะเห็นว่าด้านหลัง นะครับก็จะเป็นโลโก้ตัวนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับก็จะเป็นโลโก้ของ ADDIESDIVE นะครับ ก็คือเป็นรูป แว่นนักประดาน้ำพร้อมกับฉมวกนะครับก็ง่ายๆบอกให้เรารู้ว่าตัวนี้ก็ดำน้ำแบบไม่ลึกนะครับ ก็ทฤษฎีก็คือ ดำน้ำประมาณ100 เมตรนะฮะ นี่ครับ เราจะเห็นโลโก้นะครับ นี่ครับ นะก็เขียนว่า200 เมตรนะครับ โอเคครับ มาดูตัวเรือนด้านข้างกันนะฮะ ก็ตัวเรือนส่วนตัวเรือนเนี่ยผมไม่มีอะไรที่จะติเลยนะครับก็ถือว่าออกแบบมาใช้งานได้ดีถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่การบรัชทางเดียวนะครับทั้งด้านข้างนะครับแล้วก็ ด้านหน้านะครับ เนี่ย แล้วก็หน้าตาสวยสวยมากนะครับถูกใจ ครับก็เป็นทั้งเรือนนี่บรัชอย่างเดียวนะครับตัวเม็ดมะยมก็มีการ ใส่โลโก้ของ ADDIESDIVE เข้าไปครับ ครับมาดูว่าเราสวมใส่แล้วจะเป็นยังไงนะฮะดูภาพรวมนะครับจะเห็นได้ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับไม่ว่าเราจะโค้งขึ้นโค้งลงยังไงเนี่ยตรงนี้ก็จะสวยงามนะครับเพราะว่านี่เราสามารถที่จะให้ สายเนี่ยมันโค้งลงจนถึงแม้ว่าแขนสั้นเนี่ยเราก็จะไม่เห็นว่ามีการกระเดิดของตัว แต่ละข้อของสายเลยนะครับ นี่นะฮะหลบไปได้อย่างเหลือเชื่อซึ่งไม่มีใครแขนเล็กขนาดนี้นะครับครับก็มาลองสวมใส่กันดูนะฮะ ครับก็เปิดแคสตามปกตินะครับ ใส่เข้าไปนะนี่ข้อมือผมอยู่ที่ 7.5 นะครับใส่นาฬิกา 39 ก็จริงๆก็ถือว่าเล็กนิดนึงแต่เนื่องจากสายตัวนี้เป็น 20 20 นะครับแทบจะเรียกว่า ใส่แล้วดูสายแบบนี้มีข้อดีคือเวลามองเนี่ยมันจะไม่ดูแล้วไม่ taper มากนะครับทำให้ดูแล้ว สายใหญ่นะครับ นะฮะแล้วก็ ดูครับนี่คือตัว นาฬิกาที่อยู่บนข้อมือของผมครับ 7.5 ครับ สวยงามดีมากนะครับการจบเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการ หลบเข้าไปบ้างเนี่ยนะครับก็จะไม่เห็นว่ามีการกระเดิดของตัวข้อของนาฬิกาเลยนะไม่เหมือนในกรณี Oyster เมื่อวานนี้ที่เราคุยกันเรื่องของ ซานมาตินตัว Submariner นั่นมันเป็นการออกแบบของตัวสายนะครับ ครับตัวนี้จะเห็นว่าไม่มีเลยนะครับ ก็จะเรียบสวยงามดีมากนะครับ นั้นการเดิน การออกมาของสายเยี่ยมครับ นะฮะบนข้อมือก็ดูดีมากๆเลยครับ ขนาด 39 มิลนะครับความหนาอยู่ที่ประมาณ 12 มิลซึ่ง 12 มิลนี่คือใส่ทำงานได้สบายครับ แล้ว 39 40 ใส่เสื้อแขนยาวด้วยความหนาแค่นี้ สบายใจมากครับแล้วก็ลองดู reflect นะครับ เต็มที่ชัดเจน ครับสวยครับอีกหนึ่งเรือนหนึ่งที่ ใส่ไปทำงานได้แน่นอนครับ
ครับแล้วมาดูภาพรวมของตัวนาฬิกานะครับ มาดูว่าเวลาหมุนแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะให้ท่านเห็นทั้งด้านข้างและด้านหลังของนาฬิกานะครับครับ ก็มาดูรายละเอียดของ specification กันนิดหนึ่งนะครับ ADDIESDIVE Pilot ตัวนี้นะครับ ก็มี movement เป็น NH35 นะครับ ก็ถือว่าเป็น movement ที่น่าพอใจมากๆกันนะราคาขนาดนี้นะครับ แล้วก็เคสนะครับ material ก็คือ stainless 316L นะครับ diameter นะครับอยู่ที่ 39 นะครับ แล้วก็ lug to lug ก็ 49 ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ น่าจะใส่สบาย ความหนาก็คือ 12 มิลก็จะออกไปทางหนานิดนึง แต่ก็พอจะใส่กับเสื้อแขนยาวได้นะครับ แล้วก็ขนาดของสายก็อยู่ที่ 20 มิลนะฮะ ขนาดความกว้างของ lug นะครับ แล้วก็ taper จาก curve end ลงมาเป็นที่ตัว clasp ที่ 18 มิลนะครับ ตัว buckle ก็เป็น stainless steel pin buckle นะครับ กันน้ำ 200 เมตรนะครับ แล้วก็warranty กันยาวๆเลยครับ 10 ปีนะครับ Dial เป็น Sunburst ครับ นี่เห็นครับ เห็นชัดเลยนะครับ แล้วก็ hand นะครับ แล้วก็ indices lume กันเต็มที่นะครับ Screw down crown ขนาด 7 มิลครับ ก็จับถนัดมือนะฮะ ครับแล้วก็จะปล่อยภาพให้ท่านชมกันไปยาวๆนะครับ ครับก็มาดูนะครับในส่วนของ Rooms นะครับนี่ครับเนี่ยเราพยายามจะถ่ายแต่เนื่องจากว่าในเข็มวินาทีตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดด้อยนิดนึงนะครับไม่ได้ apply lume ที่เข็มวินาทีนะครับเราก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพแบบ fast forward ให้ดูนะครับแต่สิ่งที่อยากจะให้เห็นคือสว่างสดใสมากนะครับเป็นสีเขียวนะครับและที่เลข 12 ก็มีสัญลักษณ์ของนาฬิกาไพลอตนะครับสามเหลี่ยมแล้ว 2 จุดที่เห็นได้ชัดง่ายต่อการ navigate ในยามแสงน้อยครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับ หลังจากดูกันแบบชัดๆนะครับ กับนาฬิกา ADDIESDIVE Pilot นะครับ 39 มิลครับผม พูดตามตรงนะครับว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับ กับราคาที่จ่ายไปแล้วได้ movement ขนาดนี้ กระจก sapphire แบบนี้ แล้วก็งานในระดับนี้นะครับ เพราะว่ามูลค่ายังไม่ถึง 100 เหรียญเลยนะครับ ก็ถ้าเทียบกับของซานมาตินก็ลดลงไปอีกเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คงจะต้องปรับปรุงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมมีความรู้สึกว่า สาย bezel-less ชุดนี้ครับยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงเยอะอย่างเช่นที่เห็นว่าข้อแรกข้อที่ 1 ของจาก Curve End เนี่ยมันไปติดกับ lug นะครับ2นะครับแล้วก็ความลึกของตัว Curve End เนี่ย ยังทำให้ดูแล้วลึกๆแปลกๆนะครับ คาสก็ยังดู cheap เกินไป แต่เมื่อกลับมาคำนึงถึงเรื่องของราคาที่เราจ่ายไปเนี่ยครับก็ไม่มีข้อสงสัยทั้งสิ้นนะครับ ก็จะทำให้เห็นว่านะครับสินค้าใน AliExpress เนี่ยก็มีหลายระดับนะฮะ อย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือว่าต้องบอกอย่างนี้นะครับ ถ้าทุกท่านจะเข้าไปช็อปนาฬิกาใน AliExpress เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่เป็น Homage นะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่แตกต่างไปเลยนะครับ ตัวที่แตกต่างไปเลยคือหลุดโลกไปเลยนะครับ ก็มีนะครับ แต่ราคาเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 200-300 เหรียญนี่เต็มที่ 300 นะครับ เพราะว่าเกินกว่า 300 ปั๊บจะเข้าสู่ตลาด micro brand ที่เราได้พยายามนำเสนอมาโดยตลอดนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่า นอกจากนาฬิกา mainstream แล้วเนี่ยนาฬิกาที่เป็น Micro brand หรือว่านาฬิกาที่ผลิตจาก จีนเองที่เป็นอนาล็อกเนี่ยก็มีทางเลือกให้ทุกท่านสามารถที่จะเลือกเป็นเจ้าของได้ครับครับก็กรุณาติดตามเรานะครับที่ YouTube นะครับ Kronos Watch นะครับมี S 1 ตัวนะครับที่ Facebook นะครับก็ Kronos Talk นะครับเราก็จะมี Watch of the Day อย่างนี้ตัวทุกๆ mid weeks นะครับแล้วเราก็จะมี Kronos Talk นะครับซึ่งคุยกันยาวๆเลยครับในคืนวันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่งนะครับคุยเป็นเรื่องของแบรนด์แต่ละแบรนด์นะครับวิวัฒนาการแรงจูงใจให้เข้าสู่ธุรกิจ และวิวัฒนาการการปรับปรุงการออกแบบและดีไซน์ของแต่ละเจ้านะครับครับอย่าลืมติดตามเรานะครับ สวัสดีครับ